สวัสดีค่ะทุกคนพบกับบีมในช่องบีมบิซี่แบร์นะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็คืออยู่บ้านยาวๆ ก็เริ่มหาอะไรรอบตัวเนี่ย มาแชร์กับทุกคนแล้ว แล้วก็ นั่งคิดนอนคิด ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ สอบตั๋วทนายความภาคทฤษฎีให้ทุกคนฟังนะคะ ส่วนตั๋ว ภาคปฏิบัตินะคะ ก็จะตามมาใน EP หลังค่ะ เพราะว่ามี detail แล้วก็เรื่องวุ่นวายอีกเยอะก่อนที่จะสอบตั๋วทนายภาคปฏิบัตินะคะ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวนะคะ ชื่อบีมนะคะ จบจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ ตอนที่บีมสอบวิชา 4002 อ่ะ ที่เป็นวิชาว่าความในราม บีมได้ดีบวกนะคะทุกคน
เพราะว่าในห้องสอบบีมงงมากบีมสอบซ้ำซ้อนไงมันเป็นตัวขอจบแล้วก็สอบซ้ำซ้อนกับอีกวิชาหนึ่งก็ทำให้บีมอองไปเลยได้เท่านั้นมาก็คือดีใจมากแล้ว
ยังไงเราก็จะมาเล่าตั้งแต่วันที่ไปสมัครจนถึงวันที่สอบเสร็จแล้วก็ประกาศผลนะคะ บีมสมัครตั๋วรุ่นครั้งแรกนะคะ ในรุ่นที่ 53 นะคะ ประมาณเดือนตุลาคมปี 2562 ตอนนั้นอะบีมเรียนจบแล้ว แล้วก็สมัครครั้งแรกเลย ก็ไปสมัครที่สภาทนายความนะคะ ตรงพหลโยธิน ใกล้ๆกับสนามบินดอนเมืองนั่นแหละ แล้วซึ่งไปลำบากมาก บ้านบีมอะอยู่โซนกรุงธนใต้อะแบบจะออกอีกจังหวัดหนึ่งแล้วอะคือแบบใต้สุดเลย แล้วก็นั่งรถเมล์ 2-3 ต่อ เพื่อจะไปตรงสภาทนายความ แต่ตอนนี้นะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวลำบากแล้วมันเลิศนะ เพราะตอนนี้มี BTS ถึงหน้าสภาทนายความแล้วนะคะทุกคน ให้ลงสถานีพหลโยธิน 59 แล้วก็เดินย้อนกลับมานิดนึง ถึงเลยค่ะ เยี่ยม วันที่ไปสมัครก็ใส่ชุดโปใส่เสื้อโปโลใส่ชุดสุภาพได้ ก็ไปสมัคร แล้วก็แนะนำอย่างนึงคือตอนสมัครให้ใช้รูป1นิ้วนะทุกคน ถ้าใช้รูป2นิ้วอ่ะจะเกิดเหตุการณ์แบบบีมก็คือ พอตัดติดลงไปในบัตรประจำตัว มันจะเหลือแค่คอ แบบเหลือแค่คออย่างเงี้ย แล้วก็ติดหน้าติดอยู่ในบัตรของทุกคนจนกว่าจะสอบผ่านนะ ก็ถ้าใครห่วงเรื่องความสวยความงามก็ ใช้รูป1นิ้วที่หน้าเล็กๆค่ะทุกคน คลิปนี้ไม่ได้จะมาให้ความรู้นะคะทุกคน แต่ว่าจะมาแชร์ว่ามีวิธีอ่านยังไง มีวิธีเตรียมตัวยังไง เอ๊ะ หนังสือที่บีมซื้อมาจากสภาทนายความก็จะเป็นหนังสือรวมข้อสอบเก่าเล่มสีน้ำเงินนะ เดี๋ยวขึ้นให้ดู ตรงนี้ ซื้อมาจากสภาทนายความ1เล่ม แล้วก็หนังสือเล่มสีน้ำเงินดำซื้อมาจาก ใต้ตึกคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ ส่วนชีตของทางสภาเนี่ยที่เขามีให้จองบีมเนี่ยไม่ได้จองเนื่องจาก
บีมขอตังค์ที่บ้านมาไม่พอนะคะ คือปกติบีมขอตังค์ที่บ้านที่จะขอมาแบบเนี่ยขอเหมาอะเท่าฉันจะไปสอบนี่นะขอเท่านี้ แล้วก็เหมือนขอเหมามา แล้วก็พอซื้อนู่นซื้อนี่อะไรทุกอย่างสรุปไม่พอนะคะ ก็เลยไม่ได้ซื้อ
พอสมัครสอบเสร็จใช่ไหม
บีมก็ปล่อยเวลาล่วงเลยไปจนผ่านเดือนพฤศจิกาไปสมัครเนตอนนั้นตื่นเต้นมากกับการเป็นนักศึกษาเนครั้งแรกก็ยังไม่ได้อ่านตั๋วทนายนะคะ ก็ดองไปประมาณเดือนเดือนนิดๆหลังจากที่สมัครตั๋วทนายนะคะ ก็มารู้ตัวเมื่อวันที่4ธันวาคมแล้วว่าเฮ้ยฉันจะ ทำแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วนะ ก็เลย
เริ่มวางแผนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ คือ 1 เริ่มวางแผนค่ะ เพราะว่าไฟไหม้มากๆแล้วนะ เหลืออีกประมาณเดือนนิดๆ 40 กว่าวัน บีมก็เริ่มวางแผนเลยโดยการเปิดหนังสือ <laughs> ที่หน้าสุดท้ายว่ามีกี่หน้า แล้วหนังสือมี2เล่มใช่ไหมทุกคน บีมเริ่มจากเล่ม ดำน้ำเงินก่อน เอาหน้าทั้งหมดอะมาหาร สมมติว่าบีจะอ่านสัก 30 วันอะฉันต้องอ่านให้จบ ก็เอาหน้าหนังสือน่ะหาร กับ วัน แล้วก็มาดูว่าเราอะจะอ่าน วันละกี่หน้า แล้วก็อ่านให้ได้ตามเป้าไปจนจบ บีมก็จะอ่านตามนั้นแหละ ก็มีบางวันเกินบ้าง บางวันไม่เกินก็ทบมาอ่านอีกวันหนึ่ง การทำแบบนี้ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าโอเค วันนี้เรามีเป้าหมายนะ เราจะอ่านเท่าไหร่ มันดูแบบเป้าหมายมันไม่ได้ยืดยาว มันไม่ได้เลื่อนลอยอะ แล้วพอเราอ่านตามเป้าหรือว่าเกินเป้าอะ เราจะมีกำลังใจกับตัวเอง เราจะรู้สึกดีนะ แบบว่าโอ๊ยวันนี้ฉันอ่านได้เยอะขึ้นอะไรอย่างนี้ 2 โดยการเอาข้อสอบเก่ามาดูสถิติที่มีการออกข้อสอบทั้งหมด แล้วแยกเป็นหมวดหมู่นะคะ คำขออยู่ด้วยกัน คำแถลงอยู่ด้วยกัน คำร้องอยู่ด้วยกัน อะไรที่เป็นหนังสืออยู่ด้วยกัน เพราะว่าแต่ละฟอร์มเนี่ยมันจะเป็นฟอร์มคล้ายๆกัน ให้แยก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 ออกไปเลยนะ พอเราเอามาจัดแยกจากกันใช่ไหมว่าคำขอมีอะไรบ้าง คำร้องมีอะไรบ้าง คำแถลงมีอะไรบ้าง บีมก็จะเขียนนะ สมมติว่าวันนี้บีจะเขียนคำขอนะ บีจะเขียนคำขออย่างเดียวไปเลยนะ ไม่เอาคำแถลงหรืออย่างอื่นกลับมาปน บีก็จะเขียนคำขอ นู่นนี่นั่น อ่ะ เขียนไปเลย ไม่เอาคำแถลง ไม่เอาคำฟ้อง ไม่เอาหนังสือ ไม่เอาอะไรมาปนทั้งนั้น ก็คือบีก็จะจำไปเซตเดียวกันเลยว่า อันนี้คือคำขอนะเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่า pattern อ่ะ มันเป็นแบบนี้ แบบนี้ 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 มันก็จะทำให้เราอ่ะจำได้ง่ายขึ้น ไม่จำแบบสเปซสปะ บีมอ่ะฝึกเขียนไปทั้งหมด1รอบถ้วนค่ะทุกคน คือมันแล้วแต่คนนะ บางคนอ่ะถนัดเขียน แต่บีมอ่ะเป็นคนถนัดจำ บีมเป็นคนที่จดรอบเดียว แล้วจำได้ ก็เลยไม่เขียนอะไรแบบซ้ำไปซ้ำมา เพราะมันจะทำให้บีมสับสน บีมจะเขียนรอบเดียวที่มันคือใช่ แล้วก็จำรอบนั้นไปเลย 3 ที่สำคัญ คำฟ้องแพ่งสำคัญมากกอไก่ล้านตัวมาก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  ข้อนี้คือข้อที่คะแนนเยอะที่สุด และก็เป็นข้อที่จะเก็บแต้มให้กับทุกคน ฉะนั้นข้อนี้ก็จะ แนวแบบอ่านเยอะๆ แล้วก็อาศัยบุญเก่าตอนป.ตรีนิดหนึ่ง มันก็จะมีทริคจำอยู่ในหนังสือนะ ที่บีมขึ้นไป จะเป็นอะไรนะ ไม่เอาดีกว่า ให้ทุกคนไปตามจากหนังสือเอาเอง ไม่รู้ว่าพูดได้ไหมก็จะมีทริคจำอยู่เป็นแบบโค้ดอะไรเงี้ยช่วยได้นะทุกคนคิดเลขไม่ออกอะเขียนตามนั้นนะมันได้คะแนนนะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือข้อมัญญาติทนายความข้อนี้ก็เก็บแต้มรัวๆน่าจะสัก10คะแนนนะทุกคนถ้าใครเรียนรามจะต้องเคยอ่านการสอบของรามจะคล้ายๆกันเลยแบบเขาเรียกอะไรนะรูปแบบจะคล้ายๆกัน จะเป็นโจทย์มายาวๆใช่ไหมแล้วก็จะถาม1ให้เขียนหนังสือบอกกล่าวทวงถาม2ให้เขียนคำฟ้องแพ่งก็ ข้อปรนัยลืมพูดไปเลยข้อกาใช่ไหม ข้อกามันออกแบบกว้างมากเลยทุกคนแต่มันก็เป็นสิ่งที่เราอะรู้มาอยู่แล้วเช่นแบบ คดีที่จะ ฟ้องในศาลแขวงมีทุนทรัพย์เท่าไหร่จะเป็นข้อกานะบีมอ่านย้อนไปแค่10สมัย ได้คะแนนข้อเนี้ยไม่ถึง10คะแนนนะทุกคน ก็คือกลายเป็นว่าก็เป็นตัวช่วยนะแต่ว่าก็ช่วยไม่เยอะบีมจะไปได้คะแนนข้อตรงที่เขียนนะมากกว่า เวลาเข้าห้องสอบนะคะวันสอบทุกคนก็แต่งเสื้อขาวกระโปรงรองเท้าคัชชูแล้วก็ติดบัตรสีฟ้าน้ำเงินอะแล้วเวลาสอบอะทุกคนเตรียมปากกาไปเยอะๆนะแล้วก็จริงๆอะลิควิดอะก็ใช้ได้บีมก็ใช้แต่ไม่ควรใช้เพราะมันเละนะคะเวลาข้อสอบเนี่ยเขาก็จะให้สมุดเปล่าเรามาเหมือนรามเลย จะแบบให้สมุดเปล่าเรามาก็จะเป็นกระดาษว่างๆเราก็เขียนข้อลงไปข้อไหนที่เราทำได้ก็เขียนก่อนแล้วก็เขียนข้อลงไปด้านบน ไม่ต้องเรียงข้อก็ได้ข้อไหนทำได้ก่อนก็เขียนก่อนตัวบีมอะทำข้อสอบเสร็จก่อนประมาณ30นาที บีมรู้สึกว่าสิ่งที่ทำให้บีมอะผ่านมาได้คือ30นาทีนั้นนะบีมยังไม่ออกจากห้องแล้วบีมอะทวนบีมอ่านทุกอย่างที่บีมเขียนแล้วบีมคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นศาล คิดว่าเป็นศาลเลยนะแล้วก็ถ้ามีคนยื่นอะไรแบบเนี้ยมาให้เราอ่านเราจะอ่านเข้าใจไหมว่าเขาต้องการสื่อสารอะไรกับเรามี บางจุดที่ เอ้ยฉันเขียนอะไรไปเขียนวนเขียนอะไรไม่รู้เรื่องบีมก็ลิควิดปืดๆอะปืดไปเลยแต่ว่าปืดแบบมีอารยธรรมหน่อยนะแบบไม่ได้แบบปืดแล้วแบบไอเนี่ย แบบมันก็ดูแบบไม่ได้เลอะมาก แล้วบีมก็เขียนแก้ไปพออ่านอีกทีโอเคคิดว่าตัวเองอะ เป็นคนอื่นมาอ่านแล้วอ่านที่ตัวเองอ่านอะดูสิว่ามันอ่านแล้วเข้าใจไหมหลังจากสอบเสร็จแล้วประมาณ1เดือนนะคะก็จะประกาศผลนะคะที่ Facebook นะคะสำนักฝึกอบรมว่าความแห่งสภาทนายความนะคะหรือว่าใครอ่ะจะทัก เหมือนบอกเลขประจำตัวไปในแชทก็ได้ก็จะบอกเป็นคะแนน แยกมาให้แล้วก็จะมีจดหมายส่งมาที่บ้านว่าเราผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ เมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าเราผ่านหรือไม่ผ่านถ้าใครผ่านเนี่ยก็ต้องไปฝึกกับสำนักงานทนายความนะคะประมาณ6เดือนเขาเรียกว่าฝึกภาคปฏิบัติแล้วถึงจะสอบภาคปฏิบัติได้ จบการแชร์ประสบการณ์นะคะทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนจะได้อะไรจากโพสต์นี้ไหมแต่บีมก็จะแปะลิงก์ที่บีมเขียนตอนสอบภาคทฤษฎีไว้ด้านล่างนะคะบีมแชร์ไว้ในไดร์นะกดในลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย